สวัสดีค่ะ Welcome to TONAOR PJR Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Reaction นะคะ MV เพลงใหม่นะคะของพี่บอย Peacemaker ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเลยนะคะ นั่นก็คือเพลงแลกมาด้วยความโง่ ซึ่ง MV ตัวนี้เนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือมันจะมีเป็นแบบว่า pre ก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเกริ่นเรื่องราวก่อน แล้วก็มาเป็นตัว MV ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเลยนะคะ ซึ่งพระเอก MV ของ MV เพลงนี้นะคะก็คือณนนท์นั่นเองก็ไม่ใช่เมนเราหรอกแต่ว่าเราก็ชอบนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเพลงของพี่บอยด้วยเพราะว่าแต่ละเพลงก็คือแบบ มันค่อนข้างที่จะแทงใจพอสมควรแล้วก็คิดว่าเพลงนี้ก็แค่ชื่อเพลงเนี่ยก็น่าจะแทงใจเราพอสมควรแล้วนะก็เลยเดี๋ยวจะมาทำ react กันว่า MV เพลงนะคะมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เพลงเนี่ยจะมีความเพราะแล้วก็แทงใจเราขนาดไหนนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะไปดูกันเลย ก็คือเปิดมาด้วยณนนท์เลยจ้ะ เฮ้ยเกจะขี่จักรยานลงไปไม่ได้นะ โอ้ยแต่พี่เจี๊ยบสวยมาก ฤดูหนาวปี2019
ฤดูหนาวปีก่อน ผมเข้ามาทำงานในร้านอาหารญี่ปุ่นกลางเมืองเล็กๆ พี่เจี๊ยบ เป็นเจ้าของร้าน
เอ้
และใจดีกับผมมากๆ
ย หลงรักเจ้าของร้านนี้เหรอ เล่นปมคนละวัยหรือเปล่า
จนทุกอย่าง มันเหมือนจะเกินเลย
โอ้ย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 ณนนท์ตัวสูงมากเอาจริง โอ้ยบอกชอบกันผ่านใบเสร็จอย่างเงี้ยเหรอ ไม่เบา
ตลอดระยะเวลากว่า1 ปี เราสนิทกันมาก
เฮ้ยน่ารักนะเอาจริงน่ารักอะ
มากจนผมต้องแกล้งทำเป็นว่า พี่เจี๊ยบนั้นมีแฟนอยู่แล้ว
อ้าวแตกจ้า ก็คือโดนสองปมเลยอะ แต่น่ารักมากเลยอะทุกคน เออมันดีจังวะ
นั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดแล้ว ที่ต้องมาทนอยู่ตรงนี้
แกจะขี่จักรยานลงมาไม่ได้เด้อ โอ้ย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
โอ้ยโอ้ย
เหตุการณ์ต่างๆมันผ่านเข้ามาในชีวิตผมมากมาย จนผมต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้พี่เจี๊ยบยังเห็น ว่าผมยังมีตัวตนอยู่ตรงนี้
อย่าบอกว่ามันจะขี่ลงมานะว้าย โอ๊ย เขาถ่ายดีจัง ขี่ลงมาจริงเลยเหรอ ขี่ลงมาจริงปะเนี่ย โอ๊ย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  อย่าหาทำ
ทำไมชีวิตผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ
ทำไมมึงต้องทำแบบนี้ด้วยวะกูถามแค่นี้ก่อนคือกูงง
ทั้งรู้ว่าเธอไม่รัก
เฮ้ ย
เธอมีใคร แต่ฉันไม่พร้อมเสียเธอไปแม้ต้องเจ็บแค่ไหน
เพลงดีแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วเนี่ย
ใจเพื่อสักวันเธอรักกันแม้ใครจะมอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกินอะไรอ่ะ
โอ้ยังไงฉันพร้อมยินดีแลกมันขอเพียงแค่
โอ๊ยอ๋อนึกว่าลงมาถึงขั้นสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยตกใจเลย
ฉันต้องโง่แค่ไหนก็ยอม
บทสรุปของคนก็จะจบลงแบบไหน
ขอเพียงแค่ยัง
อันนี้คือเราดู Pre-Run MV จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัว MV กันเลย เมื่อกี้นี่แอบได้ยินเพลงนิดนึงความรู้สึกว่าอ่ะแทงใจแล้วล่ะนะ เจ็บเจ็บจุกๆไปเลยจ้า เดี๋ยวไปดู MV กันนะคะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าจริงๆไม่แนะนำให้ทำนะคะ ไม่ว่าคือเขาจะรักหรือไม่รักเราก็ไม่ควรทำร้ายตัวเองเพิ่มนะ แค่เขาทำร้ายเราก็พอแล้วนะทุกคน ไปเลยจ้า อ่ะย้อนให้ดูจ้ะ ก็คือมันจะลงตรงเนี้ยอีกรอบหนึ่งเลย เฮ้ยอยากรู้เขาถ่ายทำยังไงอะคือมันแบบ มันดูสูงมากเลย <laughs> น่ากลัวมากเลยอะ อืมไม่เบา
ฉัน ไม่ใช่คนที่เธอฝัน ฉันรู้ถึงความจริงนั้น ลึกๆเธอยังมีใครในใจซ่อนอยู่ แต่ฉัน ก็รักเธอมากกว่านั้น เลยพร้อมยอมทำทุกวัน แม้รู้สุดท้ายเธออาจไม่ได้
โหเนื้อเพลงแบบฆ่ากูเถอะ
ยอมเจ็บเพื่อเก็บเธอไว้
โอ้ย
แกล้งไม่รู้เพื่อให้เธออยู่ ปิดหูปิดตาทำเป็นไม่ดู
โอ้ย
ว่าความจริงเธอรักใคร ทั้งรู้ว่าเธอไม่
โอ้ยแรงมากเขากลับมาแล้ว
แต่ฉันไม่พร้อมเสียเธอไปแม้ ต้องเจ็บแค่ไหนยังหวังในใจ
อ่ะ เจ็บกว่าเดิมอีก
แม้ใครจะมอง
เป็นญาติไม่ได้ป้าแก พี่น้องท้องชนกันงี้เหรอ
พร้อมยินดีแลกมันขอเพียงแค่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกินกระดาษไม่ได้เด้อ
ต่อให้ฉันต้องโง่แค่ไหน
นี่ก็สรรหาทำอะไรแต่ละอย่างเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟังจะอ้วกเลย โอ้ยแล้วมันเจ็บนะเนี่ยมันต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บช้ำยังยิ้มรับมันทุกวัน ขอแค่วันนี้
อะไรแกแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันเลยอะ
เธออยู่ข้างกัน
โห
ยอม
ใจคออะ
เก็บเธอไว้ แกล้งไม่รู้เพื่อให้เธออยู่ ปิดหูปิดตาทำเป็นไม่ดู ว่าความจริงเธอรักใคร ทั้งรู้
โอ้ยณนนท์เล่นดีจังวะ <laughs> น้ำตาคลอเลยอะ
ใครแต่ฉันไม่พร้อมเสียเธอไปแม้ต้องเจ็บแค่ไหน ยังหวังในใจ
โอ้ ย
เพื่อสักวันเธอรักกันแม้ใครจะมอง ฉันโง่ยังไงฉันพร้อมยินดีแลกมันขอเพียงแค่ยัง ไม่เสียเธอไปต่อให้ฉันต้องโง่แค่ไหนก็ยอม
มันรักเขาไปแล้วอะเนาะ แต่คือแบบมัน ใจร้ายมากผู้หญิงคนนี้คือใจร้ายมากอะ โอ้ย
ยอมเจ็บเพื่อเก็บเธอไว้ แกล้งไม่รู้เพื่อให้เธออยู่ ปิดหูปิดตา
โอ้ยณนนท์เล่นดีมาก
ว่าความจริงเธอรักใคร
โอ้ย
ทั้งรู้ว่าเธอไม่รักเธอมีใครแต่ฉันไม่พร้อมเสียเธอไปแม้ต้องเจ็บแค่ไหน
โอ้ ย
ยังหวังในใจเพื่อสักวันเธอรักกันแม้ใครจะมอง ฉันโง่ยังไง
มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ
ฉันพร้อมยินดีแลกมันขอเพียงแค่ยัง ไม่เสียเธอไป
โอ้ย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 แฟนเขาจะรู้ไหมเนี่ย
ต่อให้ฉันต้องโง่แค่ไหน ก็ยอม ขอเพียงแค่ยัง ได้รักเธอไปต่อให้ฉันต้องโง่แค่ไหน ฉันยอม
โอ้ย ปวดหัวเลย มันแบบ ไม่ได้ของเขาเรือนนอนกลับมาอยู่กับพี่นะโอ้โหใจคอ โอ้มันตอบว่าครับได้เลย คือมันต้องตอบว่าครับได้เลย ไอ้เหี้ย โง่ไปแล้วไงคือคนเรามันรักเขาไปแล้วว่า
ว่าเธอไม่รั เธอมีใคร แต่ฉันไม่พร้อมเสียเธอไปแม้ต้องเจ็บแค่ไหน
ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Prelance MV แล้วก็ตัว MV เพลงแลกมาด้วยความโง่ของพี่ BOY PEACEMAKER นะคะ ซึ่งเอาจริงเลยนะ คือดู MV ด้วยความรู้สึกแบบ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้คือใจคอแบบใจร้ายมากแบบมาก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 เลยอะคือแบบเราว่าแบบตอนแรกที่แบบแอบชอบกันก็ว่าแบบ ก็ว่าแบบหวั่นไหวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะพอแบบมาถึงจนจุดสุดท้ายแล้วอะที่แบบว่าพอแฟนกลับมาก็ไล่ให้คนนี้กลับไป พอแฟนกลับไปก็บอกว่าให้กลับมาหาพี่นะคือมันแบบมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันได้เหรอวะคือแบบ แกมันไม่ได้ป่ะคือแกทำร้ายความรู้สึกของคนคนหนึ่งเลยนะเว้ยแล้วคือแบบ อย่าได้หาเจอความสัมพันธ์แบบนี้มันน่าจะแบบ น่าจะแย่มากเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ดีเลยอะแต่แบบ คือแบบอย่างตอนจบไงก็คือรักเขาไปแล้วไง สุดท้ายมันก็แบบครับจ้ะ ก็กลับไปโง่เหมือนเดิมนะคะมันไม่สามารถที่จะหลุดออกจากวงโคจรนั้นได้ง่ายๆแน่นอนนะสำหรับใครที่มันแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลอมตัวหลวมตัวเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ มันก็ยากแหละเข้าใจแต่ว่าการที่ เราจะทำร้ายตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะแบบให้เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันมีจริงไหมมันก็มีจริงนะบนโลกเงี้ยแต่ว่าไม่อยากให้ไม่แนะนำให้ทำนะคะอย่าสรรหาทำโดยเฉพาะกับการที่ขี่จักรยานลงมาตรงบันไดนะคือมันสูงมากเลยนะเอาจริงๆตอนแรกอะที่ดูพีแล้วนั้นนึกว่าแบบแม่งร่วงมาถึงข้างล่างเลยที่มันแบบมีสองช่วงอะแต่ความจริงคือออกมันร่วงมาแค่ช่วงเดียวก็แบบแค่ช่วงเดียวก็ยังเจ็บหนักขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ไปลงทางปกตินะ <laughs> อย่าหาทำนะเล็กก็อีกินกระดาษก็เหมือนกันนะทิ้งถังขยะน่าจะง่ายกว่านะคะคือดูแล้วจะอ้วกเลยแต่ก็คือแบบนั่นแหละคือมันโง่จริงมันทำให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยคือคนโง่จริงๆเว้ยแล้วมันโง่เพราะอะไรอ่ะมันโง่เพราะเรารักไปแล้วไงแล้วคือแบบเนื้อเพลงอ่ะ ฆ่ากันเถอะขอร้องคือเหมือนออกเพลงมาเพื่อฆ่ากูเลยคือแบบ ในยิ่งท่อนที่มันแบบ มันจะมีท่อนที่บอกว่ายอมเจ็บอะไรนะยอมเจ็บเพื่อเก็บเธอไว้อะไรทุกอย่างคือมันแบบโอ้โหช่วงที่มันดนตรีเงียบแล้วขึ้นมาก็คือแบบหน้าณนนท์แบบกำลังร้องไห้อยู่มันคือแบบ ส่งอารมณ์มาถึงคนดูได้ดีมากๆคือส่วนตัวคือชอบเพลงนี้มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองไปฟังกันดูนะคะคือคนที่กำลังเศร้าๆหรือคนอกหักหรือว่าคนที่แบบว่า ชอบ feel นี้เนี่ยน่าจะแบบ น่าจะอินนะแต่ว่าเอาจริงๆคือตอนนี้ยังโมโหผู้หญิงคนนี้อยู่แต่ว่าด้วยความแบบความสวยของพี่เจี๊ยบไงมันก็เลยทำให้เราแบบ ลดลงนิดนึงอะไรเงี้ยเอาจริงๆเมื่อกี้เนี่ยแค่จะไม่ค่อยได้โฟกัสเพลงเลยเว้ยคือเหมือนแบบกำลังดูเรื่องราวว่าแม่งเอ้ยมันน่าหงุดหงิดนึกอยู่ในใจคือแบบเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ปะอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ถือว่าดีดีมากๆณนนท์ก็เล่นดีมากๆจริงๆฝีมือณนนท์นี่ก็คือแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยเรื่องดราม่าอะไรอย่างงี้ที่เราแบบ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ให้เห็นเขาสุดขนาดนี้นะหมายถึงว่าส่วนตัวออนะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบดีมากๆจริงๆก็ไปลองฟังกันได้นะคะใน YouTube นะคะก็ไปหาฟังกันได้ไปดู MV กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจบลงไปแค่นี้นะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ย เราจะมาทำ react อะไรนะคะ หรือว่าจะมีคลิปหน้าหรือเปล่า นะคะ ก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย